วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมสำหรับ Raspberry Pi สี่ ครับ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันฝุ่นละอองระบายความร้อนจากแบรนด์ Advantech Uno สองสองศูนย์ สวัสดีครับ ผมธนโชติครับจากบริษัท IBCON ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเคสอุตสาหกรรมครับ จะเป็นตัวด้านนี้ ซึ่งเคสอุตสาหกรรมตัวด้านนี้ครับได้มีการออกแบบมาให้ใช้ร่วมกับตัวอุปกรณ์ Raspberry Pi สี่ โดยตัวเคสอุตสาหกรรมด้านนี้ครับเขาจะมาจากแบรนด์ Advantech โดยเขาจะมีชื่อโมเดลที่เรียกว่า Uno สองสองศูนย์ เขาได้มีการออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันฝุ่นละอองและการระบายความร้อนจากอุปกรณ์ Raspberry Pi สี่ ได้ดียิ่งขึ้น โดยตัวเคสครับเขาได้มีการออกแบบมาสำหรับหน้างานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีเรื่องของการระบายความร้อนผ่าน heat sink ด้านบน โดยตัวอุปกรณ์เนี่ยจะไม่มีพัดลมอยู่ภายในตัวเครื่อง ช่วยในเรื่องของป้องกันการดูดฝุ่นละอองเข้าภายในตัวเครื่องได้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox และประกอบตัวอุปกรณ์เคสและ Raspberry Pi สี่ เข้าด้วยกันครับ โดยขั้นตอนแรกครับ เราก็จะมา ขันน็อตที่ตรงส่วนของด้านหลังตัวเครื่อง โดยด้านหลังตัวเครื่องครับก็จะมีน็อตให้เราขันอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว เป็นน็อตแบบหัวแฉก จากนั้นครับเมื่อเราขันตัวน็อตทั้ง สี่ ตัวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะสามารถเปิดฝาหลังออกมาได้ ภายในเราจะเจอ เอส ดี card เอส ดี card ตัวหนึ่ง ซึ่ง เอส ดี card ตัวนี้ครับจะมี โอ เอส สำหรับ Raspbian อยู่ภายในเรียบร้อยแล้ว ให้ถอดตัว เอส ดี card ออกมาฮะและใส่ประกอบเข้าที่ตัวอุปกรณ์ Raspberry Pi สี่ ของเรา จากนั้นครับให้ใช้ตัวขันน็อตหกเหลี่ยมฮะ ที่ตัวด้านบนบอร์ดออกทั้งหมด สี่ ตัว จากนั้นสังเกตตรงส่วนตรงกลางครับ จะเจอเป็นซิลิโคนสีดำขนาดเล็ก และจะมีแผ่นฟิล์มใสติดอยู่ ให้เราแกะแผ่นฟิล์มด้านนี้ออกก่อนครับ จากนั้นให้นำ บอร์ด Raspberry Pi สี่ ครับ ประกอบเข้าด้วยกันฮะ โดยตอนช่วงประกอบครับ มันก็จะมีเป็นพินเล็กๆอยู่ให้เราเสียบเข้าไปที่ตรงรูกับตัวเคส จากนั้นเมื่อเราใส่ตัว Raspberry Pi สี่ เข้ากับเคสเรียบร้อยแล้วครับ ให้ขันน็อตหกเหลี่ยม สี่ จุดเข้าไปเหมือนเดิมครับ จากนั้นเมื่อเรา ขันน็อตหกเหลี่ยม สี่ จุดเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ให้นำตัวเคสที่เราเปิดออกมาด้านหลังครับ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม และขันน็อตเข้าไป สี่ ตัวเหมือนเดิม ก็จะเป็นอันเสร็จครับ